เที่ยวคิดเที่ยวอีหยังคือเพิ่น
นี่ค่ะพี่น้อง เด้อสวัสดีค่ะ เด้อมื้อนี้พามาเบิง มาย่างตลาดอีกแล้วค่ะ อืม มีไก่บ้านค่ะเนี่ยไก่บ้านเนาะ ก็สิเป็นเป็ดค่ะ มีหลากหลายกับข้าวแบบบ้านๆค่ะ มีมัน ใส่แก้ว โอ๊ย เอ้ย ใส่แก้ว ใส่แก้ว ปิ้ง บอบอ ปิ้งกบ
ไม่ต้องราดก็อร่อยแล้ว
แมงจีโปมก็มีเด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่ค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่า หมก ปลาซิวเพิ่นว่า ยี่สิบบาทนะคะทุกคน น่ากินบ่ค่ะ นี่ส้มไข่ปลาเนาะ นี่ส้มปลาน้อยค่ะ มีข้าวเหมานำเด้อค่ะเด้อข้าวเหมาถุงละยี่สิบบาทเนาะ เม็ดกระถิน โอ้ มีหลากหลายค่ะ มีหนังเค็มนำค่ะพี่น้อง ใครจะกินข้าวใหม่ก็มีแล้วเด้อข้าวใหม่เด้อเนี่ย ข้าวเหนียวใหม่เนาะค่ะเนาะเนี่ย มีขายแล้วค่ะพี่น้อง มีหลากหลาย หน่อไม้ไร่ หน่อใหญ่ๆจ้ะ
จ้าโลละร้อยแปดสิบบาท
ผักกะยาก็มีค่ะพี่น้อง อ่ะ หลากหลายเลยค่ะ ของ เบิ่งตามสบาย นี่พี่น้องเพิ่นว่าผักลืมผัวว่าซั่น กินแล้วลืมผัวเฮ็ดจั่งใดล่ะเนี่ย ดีบ่หรือบ่ดีน้อพี่น้องเอ้ย ผักลืมผัวเพิ่นว่า แต่หัวเนาะ อันนี้ผักพายน้อยหรือว่า อยู่บ้านก็เอิ้นผักพายน้อยนั่นล่ะพี่น้อง เนาะ อันนี้นะผักอีแงะคือว่าผักสังแงะเนาะเนี่ยที่หลายหลายคนอาจจะแบบว่า มันคืออันผักชีเฮานี่ล่ะเพิ่นว่า จริงบ่แม่นเด้อค่ะเด้อเนี่ยผักอีแงะเด้อ มันจะออกกลิ่นถ้าคนบ่มักก็สิเป็นกลิ่นฉุนๆเนาะกลิ่นมันแรงค่ะ มีหลากหลายค่ะ มียอดผักไทร มื้อนี้พามาเบิ่งอันผักพื้นบ้านเด้อ อันนี้ผักติ๋วเนาะค่ะเนาะเอาไว้แกงใส่เห็ด เฮ็ดหยังก็ได้เมนู นะ แนวมักอัน พี่ปุ๊ก็ได้ ผักกะแยงได้เนี่ยพี่น้อง กำใหญ่ๆบ่เป่งๆเนี่ยเป่งๆค่ะ โอ้หลากหลายพี่น้องเอ้ยผุนเห็ดเพิ่นก็ได้ เห็นบ่ค่ะ
โอ้ยที่นี่
ผู้ดักกอยก็มีว่าซั่นแม่ค่ะว่า กอยก็มีเพิ่นว่าเด้ แต่ว่าหาบ่ฮู้ว่าจักสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะเพราะว่า บ่ได้กินมาโดนละ ว่าเป็นยี่สิบ ปีได้แล้วล่ะ เพิ่นเอาไปนึ่งบ่หรือว่าจั่งใดบุล่ะ ต้องสอบถามแม่ค้าคนขายแล้วล่ะ <laughs> เนาะ <laughs> นี่ค่ะโอ้หลากหลาย หอยก็มีเด้อค่ะเด้อเนี่ยไผสิเฮ็ดบุญเนาะ มีกบ มีเต่า ค่ะพี่น้อง โอ้หลากหลายอีหลี เพิ่นสิมาทุกวันเสาร์เด้อค่ะเด้อที่วัดศรีรุ่งอรุณเนาะค่ะเนาะ เนี่ยแถวอมตะนครเนาะเนี่ย นี่แหละค่ะ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะได้เด้อทุกเสาร์นี่ก็ฝนตกค่ะ เนี่ย โอ้ยฝนตก อันนี้ปลา มักแล้วเด้อผู้ใดมักแบบใดได้สบายจ้ะพี่น้องอืม บ่ต้องไปเฮ็ดไปคั่วดอก เพิ่นมีให้สำเร็จแล้วเนี่ย โอเคบ่เนี่ยโอ้คักขนาด อันนี้คือ เขาเจ้าเอิ้นแมงสะดิ้งว่าซั่นพี่น้อง คันอยู่บ้านก็ว่าอั่นจิ้งหรีดน้อยหั่นล่ะ อิหยังเพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นไปเนาะสะดิ้งก็สะดิ้งเอ้า อันนี้เห็ดขมเพิ่นว่าหรือว่าเห็ดยูคาเนาะค่ะเนาะนี่ อยากกินหยังมาร้านนี้ได้สบายได้เด้อจ้าเด้อที่วัดศรีรุ่งอรุณนะคะทุกวันเสาร์ค่ะเสาร์อาทิตย์เนาะ มาค่ะมามาอุดหนุนได้อันนี้คือดักแด้ เด้ นี่คือดักแด้เนาะค่ะ ใหม่ๆเลยเด้อนี่เพิ่นว่าใหม่ๆเลย เพิ่นก็เอามาเลยเนี่ย สุดยอดบอ อ่ะเบิ่งภาพรวมๆเลยค่ะเนี่ย เบิ่งขายโอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยมาตลาด นี่แหละค่ะเนี่ย ภาพบรรยากาศรอบๆตลาดนะคะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง ฟ้าบ่เปิดดอกพี่น้องฝนตกค่ะฝนตกนะ ลำบากอีหลีเด้อชีวิตแม่ค่ะเนาะนี่ค่ะ อ่าคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าสวัสดีค่ะ